สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติกันทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับผมอีกเช่นเคยอิทกระแสข่าวทางสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคน จาน พี เอส ไอ จานดำช่อง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งหนึ่งสาม ของเราครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีข่าว ภูมิภาคมากมายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับข่าวแรกเราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดระยอง เขตภาคตะวันออกนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้จังหวัดระยองพร้อมกับชุดกรมนความมั่นคงจังหวัดระยอง นายสุเมธนาเจริญประธานชุมชนบ้านเนินสำเรสองสื่อมวลชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานครับเข้าตรวจสอบชุมชนบ้านเนินสำเรหมู่ที่สามตามคำร้องเรียนว่ามีการบุกรุกในที่ป่าชุมชนเนินสำรี มีการก่อสร้างรั้วกำแพงรุกล้ำ ในเขตชุมชน หลังจากการตรวจสอบในพื้นที่ครับทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดระยองเนี่ยได้สรุปและ ชี้แจงว่าในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าไร่สองงานกับอีกยี่สิบแปดตารางวา ได้มีการยกพื้นที่ให้เป็นป่าชุมชนไปแล้ว อย่างถูกต้องตามกฎหมายประมาณสิบห้าไร่ ในส่วนที่เหลือเนี่ยสิบกว่าไร่เนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการขอผนวกเพิ่มเติม ซึ่งจากกฎหมายต้องรอการเสนอและขออนุมัติโดยผู้ว่าราชการจังหวัด และต้องเข้าหลักเกณฑ์ แต่ณปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่นี้จำนวนสิบกว่าไร่เนี่ย ยังไม่มีการพิจารณา ยังคงเป็นพื้นที่ของกรมธนารักษ์ ทางคณะกรรมการป่าชุมชนได้มีการจัดเตรียมให้เป็นพื้นที่ป่าชุมชน โดยมีการขึ้นป้าย เขาเรียกว่าป้ายอิงเจ็ตเนี่ยนะครับขนาดใหญ่ในแปลง แล้วก็ยังไม่มีการขออนุญาต หลังจากทราบข้อเท็จจริงเนี่ยก็ได้มีการรื้อป้ายออกทันทีนะครับเหลือเพียงป้ายปล่อยให้ปลูกป่าฟื้นฟูโดยมีโลโก้ของบริษัทต่างๆ ที่ให้ความสนับสนุนปักอยู่ในพื้นที่ ส่วนทางด้านเจ้าของที่ดินเนี่ยได้ออกมานำเสนอ และ แนะนำตนเองว่าเป็นเจ้าของที่ดิน แกก็บอกว่าแกเนี่ย ได้มีการมอบให้ป่าชุมชนเพื่อไปดำเนินการพัฒนาจากป่าเสื่อมโทรมเนี่ย ซึ่ง เมื่อสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการ ขุดดิน ออกจากพื้นที่หรือไม่ ตนนั้นเนี่ยนะครับตนก็ไม่ทราบ นะแล้วพื้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยถามว่าทราบหรือไม่แกก็บอกว่าไม่ทราบไม่มีนะ นะครับ เขาก็บอกว่าไอ้คนที่ขุดเนี่ย ที่มาขออนุญาตขุดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเหลือเพียงแต่ตนเองที่เป็นเจ้าของที่ดิน ก็ต้องพิสูจน์กันว่า ไอ้ส่วนที่ดินที่ได้ครอบครองเนี่ย เป็นเจ้าของเนี่ย มันเป็นพื้นที่ ของแกเองหรือเป็นพื้นที่ของหน่วยงานไหนหรือเป็นของป่าไม้หรือกรมธนารักษ์กันแน่ ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ลงมาตรวจสอบหาข้อเท็จจริง นะครับเพื่อ หาข้อยุติเกี่ยวกับเรื่องนี้ จริงๆแล้วการปลูกป่าเนี่ยมันก็เป็นการปลูกป่าที่ อ่า ดีนะถือว่าเป็นการเป็นโครงการที่ดีอนุรักษ์ฟื้นฟูต้นไม้เนี่ยนะครับแต่ว่าการกระทำนี้เนี่ยถ้ามันเป็นการกระทำที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็ฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูแลโดยเฉพาะ กรมที่ดินเนี่ยนะครับต้องไปรังวัดว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ของกรมธนารักษ์ ตรงไหนเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้ตรงไหนเป็นพื้นที่ ของคุณลุงเขา แน่นอนนะครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีต่อไป นะครับอันนี้เป็นที่จังหวัดระยอง ไปเกี่ยวของเรื่องสีกากอฟ สีกากอฟนะครับวันนี้เนี่ย ตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาไปรุยแจ้งข้อหาสีกากอฟในการเล่นการพนันออนไลน์หลังพบ เล่นมาเนี่ยประมาณห้าปีแต่ยอดเสียเนี่ย ไม่ตรงกับคำให้การขณะเจ้าตัวรับสารภาพในคดี การเล่นการพนันออนไลน์ส่งสำนวน อัยการฟ้องครับ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ สอท และพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นะครับสทหนึ่งพี่อ้อเนี่ยนะครับ ร่วมด้วยพนักงานสอบสวนได้นำพยานหลักฐานเข้าไปดำเนินคดีเพิ่มเติมกับนางสาววิลาวันเอมสวัสดิ์หรือสีกากอฟภายในทัณฑสถานหญิง หลังพบ พยานหลักฐานเชื่อมโยงในการเล่นการพนันออนไลน์อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่มีหลักฐานชัดเจนเปิดเผยจากการตรวจสอบเว็บพนันออนไลน์ที่นางสาวก๊อฟอ้างว่าเล่นเสียไปครั้งละประมาณเนี่ย ห้าแสนบาท และเริ่มเล่นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาประมาณห้าปีนั้นเนี่ยกลับพบว่าเส้นทางการเงินที่ใช้เล่นเนี่ยนะครับ เป็นเพียงหลักพันถึงหลักหมื่นบาทเท่านั้นซึ่งไม่ตรงกับคำให้การของนางสาวก๊อฟแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามครับในส่วนของเงินที่ใช้เล่นการพนันออนไลน์นั้นเนี่ย ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับเงินของวัดหรือพระสงฆ์ทั้งสิบสามรูปเนื่องจากสีกาก๊อฟเนี่ยให้การว่าเป็นเงินส่วนตัว แต่ตำรวจเนี่ยยังคงไม่ปักใจเชื่อเรื่องประเด็นนี้ นอกจากนี้เนี่ยตำรวจจึงได้พบเส้นทางการเงินของสีกาก๊อฟได้มีการเล่นการพนันออนไลน์ในเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่ง ซึ่ง อยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐาน และยังไม่สามารถที่จะเปิดข้อมูลให้กับประชาชนได้ ในส่วนเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่สีกาก๊อฟเล่นนั้นเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็ยังพบว่าคงมีการ เคลื่อนไหวและมีพฤติกรรมการอำพรางตัวโดยใช้บัญชีเป็น นิติบุคคลมาปกปิดซึ่งในขณะนี้เนี่ยตำรวจได้รวบรวมข้อมูลของกลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้ไว้แล้วและหลังจากนี้เนี่ยจะเร่งดำเนินคดีและ ตรวจสอบเครือข่ายเว็บพนันนี้เนี่ยทั้งหมด จากการตรวจสอบเพิ่มเติมครับพนักงานสอบสวนยังพบว่ามีพระสงฆ์อีกสองรูปซึ่งมีอายุน้อยและสมณศักดิ์ไม่ถึงระดับเจ้าอาวาสอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด มันมีเส้นทางการเงินจากพระสงฆ์ไปยังเว็บพนันออนไลน์ ก็มีหลักหมื่นบาทนะครับซึ่งเชื่อว่าพระสงฆ์ทั้งสองรูปเนี่ยมีการเล่นการพนันออนไลน์จริง หลังจากนี้เนี่ย จะมีการนิมนต์พระทั้งสองรูปเนี่ย มาให้ข้อมูล อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมพระสงฆ์ทั้งสองรูปนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ทั้งสิบสามรูปที่ลาสิกขาบทออกไปนะครับหรือคดีของสีกากอบแต่อย่างใดนะ นะครับสำหรับ การเข้าสอบปากคำรวมถึงการแจ้งข้อกล่าวหาในครั้งนี้เนี่ยเป็นการดำเนินคดีในความผิดในการลักลอบเล่นการพนันออนไลน์ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งกรรมนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยยังไม่รวมข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและฟอกเงิน ซึ่งในขณะนี้ยังไม่พบว่าสีกากอบมีการกระทำความผิดในข้อหาดังกล่าวแต่หากพบ ในภายหลังก็จะสามารถดำเนินคดีได้โดยในขณะนี้เนี่ยตำรวจอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ ทุกข้อกล่าวหา นะครับในส่วนของการพนันออนไลน์นะ และตอนนี้ก็ส่งพนักงานอัยการ นะครับเพื่อ ดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ เป็นเรื่องของ สีกาคนหนึ่ง ที่สามารถทำให้พระ ทั้งสิบสามรูปเนี่ย สึกได้ นะครับเป็นเลขสิบสามมีสิบสามหมูป่าก็มี สิบสามผ้าเหลือง นะครับ จังหวัดราชบุรีครับท่านผู้ชม เขาเตรียมออกหมายจับตำรวจชุด อี โอ ดี ที่ยิงพ่อดับ นะฮะจากคดีที่มีคนร้ายเข้าไปใช้อาวุธปืนยิงนายประสาน นุ่มถึงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีซึ่งเป็นคุณพ่อของร้อยตำรวจเอกประยูรนุ่มถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด อี โอ ดี จังหวัดราชบุรีเสียชีวิตขณะนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านนะครับ โดยผู้ก่อเหตุเนี่ย นะครับไปก่อเหตุที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลคุ้งพยอม อำเภอบ้านโป่งเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งความคืบหน้าในวันนี้ครับพลตำรวจตรี วชิรพงษ์ อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้มอบหมายให้พันตำรวจเอก วิธิวัฒน์ศรีทองจ้อยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีรับผิดชอบงานสอบสวนและพันตำรวจเอกอภิรัตน์ พุ่มกุมารรองผู้บังคับการตำรวจภูธร รับผิดชอบงานสืบสวน และได้เรียกประชุม สืบสวนทั้งตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีและสภ.บ้านโป่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุพร้อมมอบหมาย ให้รายงานการดำเนินการพร้อมทั้งให้ข้อมูลว่าจากการสอบปากคำทางญาติรวมกันทั้งหมดเนี่ยสามรายเนี่ย รวมทั้งพยานหลักฐานที่เกิดเหตุก็ ทำให้เชื่อว่าผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงนายประสานจนเสียชีวิตนั้นก็คือร้อยตำรวจ เอกประยูรนุ่มถึกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด อี โอ ดี จังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนั่นเอง ภายหลังครับจากการก่อเหตุเนี่ยนะครับ ก็ได้ขับรถจักรยาน จักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไปส่วนวัตถุพยานทั้งหัวกระสุนและปลอกกระสุนที่พบในพื้นที่จุดเกิดเหตุได้มีการส่งไปตรวจพิสูจน์ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลางแล้วและได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยได้ทำการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมทั้งเรื่องของกล้องวงจรปิดที่ใกล้เคียงพยานแวดล้อมในจุดที่เกิดเหตุเพิ่มเติม สำหรับสาเหตุ นะครับทราบว่าน่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัว และพ่อลูกคู่นี้ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมานาน ซึ่งมีหลายครั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจต้องเข้าไประงับเหตุ ส่วนเรื่องของความขัดแย้งที่เป็นชนวน ในการเกิดเหตุในครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงรอ ต้องจับกุมทางร้อยตำรวจเอกประยูรเนี่ยมาให้การเสียก่อนเพื่อจะได้ สอบถามข้อเท็จจริง และก็เชื่อว่าในการ ทำการในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการบันดาลโทสะจะมากกว่า แต่ทางนี้เนี่ยเมื่อก่อเหตุไปก็ต้องถูกรับโทษแต่ในขณะนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อมามอบตัวแต่อย่างใดซึ่งขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ทำการเตรียมออกหมายจับร้อยตำรวจเอกประยูรนุ่มถึก นะครับในข้อหา ฆ่าบุพการีและ อยากจะให้มอบตัวครับหากติดคุกก็ยังมีโอกาสออกมานะครับรอดได้นะ ไม่อยากจะมาจะมาทำให้มีเหตุการณ์เนี่ยรุนแรงนะถ้ามีการต่อสู้ก็ต้อง นะมีการ ใช้อาวุธปะทะกันนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะอาจจะโดนวิสามัญได้ เอาง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
กลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่องของมันมีการร้องเรียน นะครับมีคุณลุง วัยเจ็ดสิบปีเนี่ย ชื่อว่าคุณลุงเจริญเขามาร้องเรียนว่ามันมี การบุกรุกไปสร้าง คาเฟ่แล้วก็ยื่นออกไปในทะเลและยังเชื่อว่าพื้นที่ที่ใช้นั้นเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนายทุนท่านนี้เนี่ยเข้ามาทำธุรกิจได้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ นะครับแล้วก็คืนพื้นที่ให้ชาวประมง ที่จอดเรือ ในหน้าของมรสุมให้กับชาวประมงที่มีวิถีธรรมชาติที่เคยอยู่ มาแบบปัจจุบันนะครับ ก็มีการสร้างอาคารหรูคาเฟ่ยื่นออกไป เป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มันมีสถานีโทรทัศน์สถานีหนึ่งเนี่ยทางช่อง Bright ที วี เนี่ย ได้ติดตามและนำเสนอข่าวในเรื่องนี้นะครับโดยความคืบหน้าล่าสุดเนี่ย ทางสำนักงานกรมเจ้าท่าจังหวัดระยองเนี่ยยืนยันว่า ไม่ได้ให้มีการสร้างคาเฟ่ยื่นออกไปในทะเลแต่เคยขออนุญาตให้มีการสร้างเป็นสะพานเพื่อการเกษตรของชาวประมงเท่านั้น หากผิดวัตถุประสงค์ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับส่วนความคืบหน้า ในวันนี้นะครับนายสกุลเขียนด้วงผู้อำนวยการศูนย์บริหารการจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดระยองเนี่ยเปิดเผยความคืบหน้าในเรื่อง นี้ว่า ได้มีการ รายงานไปยังท่านอธิบดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ก็รอคำสั่งว่าจะดำเนินการอย่างไรในส่วนความผิดนั้นเนี่ยนะครับ เป็นจริงหรือไม่ ก็ให้มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าเนี่ยก็ได้มีการประสานงานไปที่ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าว่าจะดำเนินการในขั้นตอนนี้อย่างไร อันนี้ นะครับเป็นการนำเสนอข่าวไปแล้ว คราวนี้ท่านผู้ชมครับถ้า มันผิดจริง ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกหรือว่าการเขาเรียกอะไรขออนุญาตผิดวัตถุประสงค์หรือว่ายังไงเนี่ยเราก็ ไปถาม กับตัวของ เจ้าของรีสอร์ทพี่สมชายเนี่ยนะครับพี่สมชายก็เล่าว่า ไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยพี่สมชายเนี่ยซื้อมาหลายปีแล้วโดยมีการฟ้องร้องกันจนมีการได้ที่ผืนนี้มานะตนก็ชนะคดี สุดท้ายเนี่ยมีการฟ้องร้องกับคุณลุงเจริญ นะครับศาลก็ยกฟ้องในข้อหาบุกรุก แต่ในส่วนของการคำพิพากษาของศาลเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของพี่สมหมายเขานะอย่างไรก็ต้องมาตรวจสอบกัน แต่ รีสอร์ทเขาผมเห็นสร้างเนี่ยก็ สวย นะครับก็มีการยื่นออกไป ก็มี ชุมชนคนรักกาแฟเนี่ยนะครับเขาก็ไปเซลฟี่กันอะไรกันเลยเนี่ยผมก็ไปนั่งคุยกับแกนะครับซึ่งแกก็บอกว่าถ้าเกิด มันมีคำสั่งของ เจ้าหน้าที่ ว่าแกผิดหรืออย่างไรเนี่ยแกก็จะทำการปรับปรุงและแก้ไข หรือถอนไปหรืออะไรไปก็ว่ากันไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนนะผมมองแล้วเนี่ยลองไป พูดคุยกัน นะครับลองไปพูดคุยกัน นะตกลงกันคุยกันเจรจากันเสีย จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ นะฮะผิดก็ว่าตามผิดถูกก็ว่าตามถูก นะครับ ถ้าผิดก็ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะไม่ปล่อยปละละเลยอะนะครับถ้าถูกก็ต้องปล่อยให้แกทำต่อไป นะเป็นสื่อเราก็ต้อง เป็นกลาง นะครับเป็นกลาง ส่วนผู้ช่วยสส เขตสามจังหวัดระยองเนี่ย ก็แจ้งว่าอยากจะขอรายละเอียดเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขออนุญาตการก่อสร้างของสำนักงานเขตเทศบาลตำบลสุนทรภู่ว่าได้ขออนุญาตก่อสร้างอะไรไว้บ้าง ในบริเวณดังกล่าวและยื่นเอกสารแนบมาเป็นเอกสารสิทธิประเภทอะไร ยื่นขอกับสำนักงาน เทศบาลแบบไหน นะ ขอถูกต้องไหมอันนี้ เดี๋ยวก็ไปช่วยกันตรวจสอบตรงนี้นะครับ เอาละ นี่จังหวัดที่เราจังหวัดระยอง สองข่าวเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของ ไทยกัมพูชา นะครับข่าวสุดท้ายท่านผู้ชมครับ มันมีเหตุการณ์ เปิดฉากยิงกัน ตรงบริเวณข้ามฐานหมูป่าทางทิศตะวันออกห่างจากปราสาทตาเมืองธมประมาณสองร้อยเมตรทหารไทยเนี่ยก็มีการตบตอบโต้กลับ นะครับ ด้าน พลโทบุญศิลป์ แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยลงนามคำสั่ง ออกคำสั่งเลขที่ สองหนึ่งสามทับสองห้าหกแปดเรื่องการปิดจุดผ่านแดน นะครับ แล้วก็จุดการท่องเที่ยวทั้งหมดที่ติดกับประเทศกัมพูชาเนี่ยนะฮะ เรื่องราวเนี่ยก่อนที่จะมีการปะทะกันเนี่ย นะครับ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ย เหตุมันเกิดที่บริเวณปราสาท เมืองธม หน่วยเฉพาะกิจของกองกำลังสุรนารีเนี่ยได้ส่งชุดประสานงานไปพูดคุย ชายแดนกับทางฝั่งกัมพูชา และก็ มัน พูดคุยแล้วเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ย นะฮะ ก็เลย ไป เขาเรียกไป ล้อมรั้วลวดหนามบริเวณรอบปราสาทตาเมืองธมจากนั้นเนี่ยทางทหารกัมพูชาเนี่ยก็ได้ตั้งอาวุธปืนแนวหน้าขึ้นมาปราสาทตาเมืองธม พร้อมได้ยิงเสียงโดรนฝ่ายของกัมพูชาเนี่ยบินลาดตระเวนรอบๆปราสาทตาเมืองธมเพื่อดู กองกำลังของทหารไทย ซึ่ง มีทหารกัมพูชาจำนวนหกคนพร้อมอาวุธปืนครบมือ อาร์ พี จี เนี่ยเข้ามาประชิดรั้วหนามที่ฝ่ายไทยวางไว้พร้อมทั้งตะโกนเจรจาแต่ฝ่ายทหารไทยเนี่ยยืนยันว่าได้มีการพูดคุยแล้วเบื้องต้น จากนั้นเนี่ยเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยทางทหารฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่าทางทิศตะวันออก ห่างจากปราสาทตาเมืองธมเนี่ยสองร้อยเมตร ฝ่ายทหารไทยเนี่ยจึงตอบโต้ นะครับ จึงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว นะครับ ส่วน เหตุที่มีการปะทะกันเนี่ย นะครับ มีความ สูญเสียก็คือมีลูกระเบิดมาตกเนี่ยที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ตลาดเมืองใหม่ไอคิวโรงเรียนบ้าน อู่โรค อำเภอลำดวนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ป่าช้าจีนปราสาทนะครับโรตัสปราสาท โรงเรียนเชื้อเพลิง ตลาดมหาเฮง ตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ มีการเปิดศูนย์อพยพ นะฮะ ที่โรงเรียนศูนย์เนตรอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เปิดการอพยพพักพิงชั่วคราว นะครับแล้วก็มีลานจอด โมเทคโน ของเทคโนเนี่ยจังหวัดสุรินทร์มราชภัฏโรงเรียนปราสาท เราสังเกตดูนะครับทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยจะยิง ไปตกบ้านเรือนประชาชนนะ นะครับแต่เขาเนี่ย ใช้บ้านเรือนประชาชนเนี่ยเป็นที่กำบัง เราก็ไม่สามารถที่จะยิงตอบโต้ไปได้นะเพราะเกรงว่าประชาชนเนี่ยจะได้รับผลกระทบ แต่เขาเนี่ยกลับไปเอาบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยมาบัง มาเป็นพื้นที่รบของเขาเนี่ยมัน พูดง่ายๆคือไม่นักเลงอะนะนะฮะ ไม่นักเลงนะครับ ส่วน แนว ชายแดนเนี่ย ก็จะมี ในเขตพื้นที่ของสภ.บัวเชษนะครับสภ.ดมสภ.กาบเชิงสภ.พนมดงรักสภ.เนงมุด ครับสรุปข้อมูลมีผู้เสียชีวิตสามราย นะครับ คือหนึ่งเนี่ยนายบันทิต อุ่นจิต นะครับเป็นเจ้าเป็นประชาชนนะ อยู่ที่หมู่ที่สองกาบเชิง เด็กชายน้ำโขงบุญแต่งอายุแปดขวบเป็นราษฎร บ้าน โจกหมู่ที่สองกาบเชิง นายอัมพร ห้าวเหี้ยมอายุหกสิบสี่ปีเป็นราษฎรตาเมืองพนมดงรักนะครับ หมู่ มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายประสิทธิ์ อยู่กับเชิงเด็กหญิงน้ำค้างอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยกับเชิงเด็กชายธนกรอายุประมาณ สามสี่ เดือนบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็นายบามยังไม่ทราบชื่อนามสกุลนะครับอยู่ที่สังขละ แล้วก็ มีเด็กชาย นบดินทร์อิ่มใจอายุสิบสองขวบพื้นที่สังขะ นางสาว ธารรัตน์อิ่มใจ สังขะ นะครับก็ มีนายสมพร ถินคง ในพื้นที่สังขะ นะฮะ ส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ย ก็มีหน่วยนรขเนี่ย นะครับได้มีการอพยพชาวบ้านนะครับแล้วก็มี ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย นะครับเข้าไป มีการเหยียบกับระเบิดด้วย ชาวบ้านก็อยู่ในแนว ของการอพยพทุกท่านปลอดภัย นะครับในส่วนของไทยคนไทยก็เป็นกำลังใจให้ทหารปกป้องอธิปไตยของ ชาติไทย อย่าให้ใครมา ทำร้ายได้ ดูหมิ่นได้ ดูแคลนได้ ไอ้พวกที่ขายชาติก็ให้ขายกันไป ถ้าอยู่แล้วมันมีความสุขเอาชาติบ้านเมืองที่ตัวเองเกิดเนี่ย เอาไปขายไปเป็นไส้ศึก ก็ขอให้มัน มีอันเป็นไปก็แล้วกันแต่ผมเนี่ย และทีมงานมีความรักชาติสถาบัน ศาสนา พระมหากษัตริย์ นะครับอยู่แล้ว นะครับอ่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีผลิตภัณฑ์สลายแดง บีเฮิร์บ ดับเบิลแม็กพลัสเต็มเตาหมูกระทะนวรัตน์รุ่งเรืองทานสปอร์ตเอทิโกชาสมุนไพรหิมวันการช่างสนธยาการช่างตำนานชน ปักหมุดแอดบ่อวิน ที่ให้ความสนับสนุนรายการมานะครับแล้วก็ติดตามรับชมรายการได้ทางจาน พี เอส ไอ จานดำช่อง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า หนึ่งหนึ่งสาม และทาง โซเชียลทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ต่างๆเรามีหมด สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ